คะเน้นย้ำนะคะว่าสำหรับท่านใดที่เก็บภาพบรรยากาศไปเรียบร้อยแล้ว โพสต์ลง Facebook Social Media ไอ จี Instagram นะคะ อย่าลืมค่ะแฮชแท็กให้เราด้วยกับคำว่า Let's Celebrate twenty twenty-one The Magical One for All ค่ะ รวมถึงเซ็นทรัลเอ็มบาสซีด้วยนะคะ Alright, distinguished guests, ladies and gentlemen, and all media press, today until tenth of January for the next years, don't forget to post all the photo today and hashtag free performance. The first one is Let's Celebrate twenty twenty-one The Magical Land for All and Central Embassy เอาละค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ น้องมิลลิค่ะ วันนี้นะคะสาวแรปเปอร์ของเรามาร้องเพลงคริสต์มาสนะคะให้เราได้ฟังกันด้วย แล้วต้องขอขอบคุณแปดหนุ่มสุดฮอตด้วยนะคะ คุณกามคุณกรณ์ค่ะ คุณคูเปอร์ คุณฟอย คุณเจน คุณทะเล คุณเฟิร์นและคุณอินทัชนะคะขอเสียงปรบมือดังๆสักหนึ่งครั้งได้ไหมคะ เอาละค่ะความสนุกของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นยังคงอยู่กับเราค่ะ เรามีเซอร์ไพรส์รอคุณอีกมากมายเลยนะคะ แอบบอกนะคะว่าอีกสักครู่บนเวทีนี้ค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับของคุณนนทนนท์นะคะอีกสักครู่ได้พบกันอย่างแน่นอนค่ะ ไปด้วย เอาหาย แม่ไทยเสด็จไปด้วยบริเวณด้านในเซ็นทรัลเอ็มบาสซีนะคะเธอคนนี้ก็คือน้องอันนี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะยังคงอยู่กับเราตลอดช่วงของวันนี้นะคะเน้นย้ำนะคะสำหรับงาน Let's Celebrate twenty twenty-one The Magical Land for All ค่ะ ครั้งนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ จัดไปยาวๆเลยค่ะจนถึงวันที่ สี่ มกราคมปีหน้าด้วยนะคะ So once again, all the guests and all the guests in the press center who come to shop at Central Embassy, you can come to take a pictures to celebrate together for this Christmas tree until tenth of January for the next years. And in a few minutes on the stage, we will going to have Non Tanon perform. Ah. I believe that everyone, this festival, Christmas festival, is your favorite festival of the year, right? And all I want for Christmas is you, the most favorite song of Christmas. เอาละค่ะช่วงนี้นะคะให้ทุกท่านได้เก็บภาพนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ยังมีโครงการดีๆ ที่เกิดขึ้นด้วย นั่นก็คือโครงการ Millie Gift Millie Smile ปีที่ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเป็นการร่วมมือกับกองทัพบกร่วมกับกลุ่มเซ็นทรัลค่ะ ขออนุญาตเชิญชวนนะคะทุกท่านที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ ร่วมกันให้ของขวัญวันปีใหม่ และวันเด็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าปีหน้านะคะ ให้กับน้องๆ ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอในจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่มีตุ๊กตา มีอุปกรณ์เครื่องเนั้นนะคะมอบความสุขมอบรอยยิ้มให้กับน้องๆได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งสามารถไปส่งความสุขให้กับน้องๆที่บูธกิจกรรม Million Gift Million Smiles ค่ะที่ชั้น ห้า นอกจากนี้นะคะยังสามารถมอบเงินผ่านกล่องรับมอบตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมด้วยนะคะ